ปลาน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นฝ่ายแดง เดชสุกรีสอศักดิ์เกษมน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน กรรมการห้ามบนเวทีคู่แรกวันนี้ได้แก่ธนวัฒน์วงศาสาร กรรมการที่คะแนนมีเกรียงศักดิ์ทองหงสุรัตน์สร้อยกระจ่างและยงศักดิ์ณสงขลา และเพื่อเป็นเกียรติสำหรับมวยรอบปูนเสือรอบแรกวันนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณอตินันท์พิเชียรโสพล ผู้จัดการระบบจัดส่งปูนช้างปูนเสือ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยอุตสาหกรรมจำกัดขึ้นมามอบมาลัยเพื่อเป็นกำลังใจให้เกียรติแก่มวยรอบปูนเสือรอบแรกในวันนี้ด้วย และหลังจากจบแล้วขอเชิญท่านชมมวยต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ มวยไทยเจ็ดสีปีที่สามสิบหกมาแล้วครับวันนี้ก็นัดประจำวันอาทิตย์ที่ยี่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดยังคงเป็นมวยรอบปูนเสือ มวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่หกรอบแรก นี่คือมวยคู่แรก ก็เหมือนกับ สัปดาห์ที่แล้ววันอาทิตย์ที่แล้วครับ ผลแพ้ชนะของมวยคู่นี้นั้นมีความหมายเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าคนแพ้นั้น ตกรอบทันทีนะครับ คู่สองเพชรดำเกียรติสรนันท์จะต่อยกับน่านฟ้าอีมิเนนแอร์น้ำหนักรอบนี้ยังต่อยกันที่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ รองคู่เอกคู่สามวันนี้เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่น มินิฟลายเวทนะครับ นั่นก็คือพลกฤษกกรรมนาถ แชมเปี้ยนเปิดโอกาสให้หยกขาวสอคณิสรขึ้นท้าชิง ใครชนะ เข็มขัดคาดเอว พร้อมทั้งเงินสดอีก สามหมื่นสองพัน นะครับถ้าหากว่าดุเดือดจะบวกเข้าไปอีก หนึ่งหมื่นหกพัน จะมีรางวัลพิเศษ สี่หมื่นแปดพัน สำหรับคู่ที่สาม ถ้าหากว่าดุเดือดด้วยนะครับ คู่เอกอาทิตย์นี้การชัยชอสังประภัยเปิดโอกาสให้ตะเภาทองอีมิเนตแอร์ขึ้น แก้มืออีกครั้งครับด้วยน้ำหนักที่แตกต่างกันหนึ่งปอนด์ โดยการชัยจะต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าในขณะที่ตะเภาทองจะต่อยที่หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ไปดูฟอร์มคู่แรกครับคลองศักดิ์เล็กกับเดชสุครี
มาถึงมวยคู่แรกครับ วันนี้เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่หก ผลการชกของคู่นี้ครับถือว่ามีผลกับนักมวยทั้งคู่ ผู้ชนะของคู่นี้มีโอกาสลุ้นที่จะเข้ารอบแปดคนแต่ว่าผู้แพ้ครับ แพ้แล้วแพ้เลยแพ้แล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวครับตกรอบทันที ไปดูฟอร์มการชกครับครองศักดิ์เล็กแสงสว่างพันปลานักมวยจากหนองเรือขอนแก่น อายุยี่สิบสองปีครับ การชกมวยรอบนั้น ครั้งที่ผ่านมาครับแพ้เพชรดำเกียรติสรนันท์ ก่อนหน้านั้นครับก่อนที่จะชกมวยรอบก็ชนะบางหลวงสิทธิวารุณี คู่ชกวันนี้ครับเดชสุกรีสศักดิ์เกษม นักมวยจากยะรังปัตตานีครับ หนึ่งในสามจังหวัดที่กำลังมีปัญหาตอนนี้ครับ อายุยี่สิบปีน้อยกว่ากันสองปี ฟอร์มครั้งหลังล่าสุดครับชกมวยรอบแพ้น่านฟ้าอีเมเนนแอร์แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ชนะมาตลอดครับชนะเชิงชายสอบุษบาชนะขุนศึกสิทธิ์จาบูร นี่เป็นฟอร์มการชกของมวยคู่แรกครับมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้
กางเกงสีน้ำเงินนี่มวยปัตตานีครับส่วนขณะที่แดงนั้นเป็นมวยจาก ขอนแก่น ช่วงเวลาของคุณแกละถอดรหัสแหละครับ ก่อนนักมวยจะขึ้นเวทีคุณแกละก็ไปสัมภาษณ์ไปดูความพร้อมของนักมวยมา
ถือว่าเป็นคู่ที่ต้องขับเคี่ยวกันถึงดีกานะครับฝ่ายแดงเมื่อเช้านี่มาในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับลดไปสองปอนด์หนึ่งร้อยสิบแปดเดะเลยครับส่วนน้ำเงินนี่มาหนึ่งร้อยสิบเก้าลดไปปอนด์เดียวเป็นมวยคล้ายๆกันครับจังหวะเตะต่อยหนักนั้นอยู่ที่น้ำเงินแต่ว่ามุมแดงนี่มีเข่าเสริมเข้ามาเหนียวแน่น คู่นี้
ช่วงที่ยืนเทียบเคียงกันแล้วก็ สูงต่ำดำขาวใกล้เคียงนะครับแต่ว่าน้ำเงินออกคล้ำนิดหน่อยสูง ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ
ครับนี่มุมแดงครับซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกมะขามหวานย่านบางบอนนะกรุงเทพมหานคร คุณเบี้ยวมะขามหวานลูกมะขามหวาน ส่วนน้ำเงินนี่หัวหน้าคณะมาจากอำเภอยะรังเลยนะครับคุณ มะลาเซงอายอแซครับ นี่น้ำเงินครับเดชสุกรีสอศักดิ์เกษมยังเรียนอยู่ปวชสามเทคนิคยะลาแต่ว่า
เดชสุกรีปีนี้ยี่สิบนะครับในขณะที่คลองศักดิ์เล็กแดงคนนี้ปีนี้ยี่สิบสอง อายุแตกต่างกันสองปีครับ
ครับเดชสุกรีนั้นทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแสงมรกตของจ่าทุยในกรุงเทพมหานครร่วมเดือนเหมือนกันครับ
เริ่มยกแรกครับ มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่หกรอบแรก เราได้ผู้ชนะไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเข้ารอบไปแล้ว วันนี้ก็จะมีอีกคนหนึ่ง
ครับ
ตามเข้าไป
เข้าเข้าก่อนเพื่อนแล้วครับคือสถานเดชสกินเดียวยิมเข้าไปแล้วครับแปดคนสุดท้าย วันนี้เรามาลุ้นคู่แรกก่อน เพราะว่าคู่นี้มีความหมายเหมือนกันผู้ชนะนั้นตกรอบทันทีฉะนั้นวันนี้คงไม่มีใครอยากตกรอบครับ ระหว่างครองศักดิ์เล็กมุมแดงเดชสุกรีมุมน้ำเงิน สิงห์อีสานปะทะกับเสือใต้วันนี้ขอนแก่นกับยะลา
เป็นมวยซ้ายเจอกับมวยขวาครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังระวังตัวแจ ออก เอาซ้ายออกหน้าทางด้านครองศักดิ์เล็ก แพ้เพชรดำมาครั้งสุดท้าย ที่ลุมพินีเอ้ยที่ช่องเจ็ดแห่งนี้ครับ
พิจารณาละเอียดถี่ถ้วนไปแล้วนะครับมาถึงวินาทีนี้มองไปมองมาดูว่าเดชสุกรีน้ำเงินดูว่าจะสูงกว่าหน่อยๆด้วยครับ
ได้สูงโปร่งแต่ว่าทางด้านครองศักดิ์เล็กดูจะได้หนาจังหวะรุนแรงครับทางด้านเดชสุกรี ยัง รอบวกทั้งแข้งและหมัด ครองศักดิ์เล็กประมาทไม่ได้ครับหมัดก็หนักแข้งก็หนักของทางด้านเดชสุกรีจับตาดูให้ดีครับนี่ไปเลยครับซ้ายเสียงดังเพี้ยเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นลูกชัดนะครับ เตะด้วยหลังเท้าแล้วเข้าชายโครงมีเสียงดังออกมาแบบนี้ก็ จะแจ้งชัดเจนแหละครับ โดนบ้าง เป็นการคืนครับ
ทักทายกันแบบ รุนแรงเลยทีเดียว กึ่งคูกึ่ง ทำคะแนนไปในตัว ตอนนี้ อยู่ที่จังหวะของการแลกแข้ง แข้งซ้ายของเดชสุกรีแข้งขวาของทางด้านครองศักดิ์เล็ก
ช่วงเวลาอ่านใจวัดจังหวะ ยังไม่มีใครลุยเลยครับ เพราะว่านี่เป็นการเจอกันเป็น ครั้งแรกของทั้งคู่
อยู่ที่จังหวะแล้วครับ ซ้ายเดชสุกรีหาช่องในการที่เข้าทำ แต่ว่าหมัดของเดชสุกรียังไม่ออก เดชสุกรีนี่มาพลาดแพ้น่านฟ้า
ซึ่งจะต่อยคู่สองนะครับน่านฟ้า
เที่ยวนี้หมดยกแรกก่อนครับ
นี่ครับลำตัวหักโอ้แถมหน่อย
แทง เดชสุกรีสวนด้วยเข่า สวนด้วยเข่าเริ่มแรงเหมือนกันแล้วขวางเอาไว้คืน
ได้ลูกแหลมนะครับเดชสุกรี แทงแหลม ลูกขยันนั้นอยู่ที่แดงแล้วครับ วินาทีนี้
นี่เพียงแค่ยกสามครับแต่ว่าครองศักดิ์เล็กนี่บุกหนัก ไม่รอช้าครับอยู่วงนอกก็ดูจังหวะซ้ายของเดชสุกรีจะดีกว่าแต่ว่าจับในขึ้นมา ได้ผลเหมือนกัน นี่ฮะโอ้ ขวาคืนดอกนี้เดชสุกรี เอาแล้วครับเริ่มคุมสถานการณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง แทงเข่ายาวๆครับ ยาวๆ
แทงหน้าท้อง สองเม็ดหลังนี่ แทงเข้านะครับนี่ครับโอ้ ทั้งหมดเลยครับ
แทงเข่าอยู่ไหวไหมไม่ไหวครับ
ยุ่งแล้วครับคลองศักดิ์เล็กโดนนับซะแล้วครับเข้ามุมกลางครับ สี่ห้า หกไม่ไหวครับ โอ้โห กลางยกสาม ลงเลยครับ คลองศักดิ์เล็กหลังจากโดนจิ้มนำไปก่อนประมาณ สองสาม เม็ดนะครับแล้วก็มาโดนชุดใหญ่ น็อกยกสามครับมวยคู่แรก นี่เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้แล้วครับแพทย์สนามขึ้นไปดูแล้วครับชมภาพช้าครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ลูกนี้ยังตีไม่เข้าครับเดชสุกรีลูกนี้แหละครับ หนึ่งเลยนะครับจะจะเนื้อเนื้อครับสองครับ ลูกสองนี่เบากว่าลูกแรกลูกแรกนั้นโดนนำไปหนักเลยครับ แล้วหยุดไปนะครับ พอคลองศักดิ์เล็กหยุดก็จับสิครับเที่ยวนี้เดชสุกรีจับนะครับแล้วก็กดลงมาแทงครับนี่ครับ มันจุกอยู่แล้วครับจุกตั้งแต่ลูกแรกครับ แล้วนี่ซ้ำนะครับ ลูกซ้ำครับซ้ำให้สุดลงไปแล้วก็นับได้แค่ห้าเท่านั้นแหละครับ ก็แพ้เทคนิคน็อกเอาท์เลย